เป็นรัฐบาลของรัฐบาล นี่เป็น พุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ยุคสมัยทองดำ รอดพ้นจากอันตรายมาได้ ดูลักษณะการ ขัดสมาธิเพชร ธรรมดา ที่ความ ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีความเรียกว่าพ้นจากอันตรายมาได้ที่ สถากัว ข้างที่ กุสินาราที่ ทางที่ปรินิพพาน ก็ถือว่าเป็นพุทธรูปที่ มีพุทธศิลป์ สวยงามแล้วก็มี เป็นหินดำหินดำแล้วก็ปิดทอง ไปสง่างามสวยงามที่ มีพุทธลักษณะ ที่โดดเด่นในการแกะ การสร้าง พุทธรูป เรียกว่าสวยงาม ตาม พุทธศิลป์ เขาก็ดูแลอย่างดีดูแลอย่างดี เพื่อให้ประชาชนได้มากราบบูชาสักการะ ที่พุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ ตถากัว เรียกตถากัว เรียกว่า <coughs> ไม่ถูกทำลาย แต่ก็มือบินไปนิดหนึ่งแต่ก็ไม่มันก็น่าจะเป็นธรรมชาตินะไม่คงไม่ได้นั่นนะ แต่ว่าก็ถือว่ารอดพ้นจากภัยอันตรายได้ที่สำคัญ